กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันยามเย็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ก็มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องกันยามเย็นเนาะพี่เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่อง น้องฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงถ้าใครไม่มีไลน์สามารถติดต่อมาได้ที่ 0620890157 ค่ะ สามารถแอดไลน์ได้เบอร์โทรนี้ได้เลย ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทจากยอด กติกาการปิดพระนะคะรบกวนเนาะ ใครไวใครได้ พี่ๆนะคะ น้องแจ้งตรงนี้นะ พระของน้องต่างที่มาต่างวาระแท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณา ก่อนจะปิดพระน้องตัดสินใจ ถ้าชัวร์แล้วทักมาได้เลยนะคะ ก็ พระราคานี้ไม่มีประกันให้นะคะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะพี่เนาะ แต่การันตีค่ะว่าพระของน้องเป็นพระบ้านแท้ๆแน่นอน 100% ค่ะ พระบ้านการันตีเลยเนาะพี่เนาะ ก็วันนี้นะคะมีมาให้ชม 1 ชุด แอดไลน์มาได้โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่มกันไปที่รายการแรกวันนี้สมเด็จยกชุดเลย เสี่ยท่านไหนสนใจยกชุดมาเหมากับน้องได้เลยนะพี่นะ น้องบอกเลยชุดเนี้ยโอ้โหถูกใจพี่ๆหลายๆท่านแน่นอนน้องเน้นย้ำนะ ใครไวใครได้ EP นี้นะคะเป็น EP ยามเย็นค่ะ EP ที่ 4 เนาะ แจ้งหมายเลขให้ถูกต้องพอพระสมเด็จนี้ต้องแจ้งหมายเลขให้ชัวร์นะพี่นะเอาให้ชัวร์ดูเนื้อให้ชัวร์มีรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยอ่ะ รายการแรกค่ะพี่พระสมเด็จนะเนื้อสวยค่ะรายการแรกเปิดหัวกันเลยพี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ นี่ ผิวแห้งค่ะพี่ผิวแห้งๆเลยดู นี่ อาบน้ำลูกมาขมิ้นเลยติดนิ้วนิดนึงนะคะ สีขมิ้นเพราะว่าอาบน้ำผสมกับขมิ้นให้น้องเพราะว่า ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยตอนนี้หากล้อง ร้อนด้วย ก็เห็นคลิปกันตอนไหนไม่เป็นไรนะคะพี่ๆลองทักลองโทรกันมาก่อนได้ รายการนี้ค่ะพี่ดู น้องซูมผิวให้เห็นแบบชัดๆเลย เย็นนี้ทำอะไรกินกันเนาะนี่ รายการนี้ค่ะพี่ขา ชมให้ชอบนะคะถ้าชอบเราก็ตัดสินใจได้เลยรายการที่1ค่ะพี่ด้านหลัง ใครอยากเหมากระดารีบโทรมาเลยนะคะพี่ๆรายการที่2ค่ะ มีไม่เยอะค่ะพี่มีไม่เยอะประมาณ 1 2 3 4 5ประมาณ30รายการได้สมเด็จวันนี้นะพี่นะ อันนี้ยกชุดมาเลยพี่ พูดกันตรงๆเลยเปิดรายการละ500 บาทนะคะถ้าเหมายกชุดคุยกันได้เลยนะพี่นะนี่ องค์นี้นี่สวยแบบสวยตึบๆเลยพี่โอ้โหดู ผิวแห้งเลยถึงยุคเลยน้องว่าเนี่ยองค์นี้นะคะ ถ้าพูดเวอร์ไปขออภัยด้วยนะคะแต่ว่ามันเก่าจริงๆมองด้วยตาเปล่าก็ยังเก่าอ่ะพี่ดู ผิวแห้งๆดูโอ้โห อันนี้แห้งจริงดู เดี๋ยว โอ้โหค่าฝังลึกอย่างนี้เลยเหรอ พี่ลองดูเนาะนี่ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะพี่นะนี่องค์นี้นะคะองค์ที่2ไปกันต่อองค์ที่3ค่ะ องค์ที่3นี่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะเป็นฐานหลายๆชั้นแบบนี้นะคะ นี่ ด้านหลังเม็ดแร่มวลสารค่ะ นี่เม็ดแร่ องค์นี้องค์ที่3กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกันนะคะน้องฝากช่องทาง ของน้องโบว์บารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆ นี่ แล้วก็มี เป็น หลวงพ่อเงิน1องค์นะคะท้ายๆคลิปเลยนะ นี่ รายการที่3ค่ะต่อไปรายการที่4ค่ะพี่ รายการที่4ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะอย่าเพิ่งโกรธนะคะถ้าไม่รับสายเนาะพี่ๆต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยโอ้โหสายซ้อนเยอะมากต้องทักไลน์มาก็ได้นะคะพี่ๆ ถ้าไม่ได้รับสายใครขออภัยด้วยจริงๆนะคะไม่ได้หยิ่งนะพี่นะ บางทีโทรมารายการนี้ปิดแล้วต้องขอโทษจริงๆนะคะพี่น้องบอกเลยว่าใครไวใครได้รายการนี้รายการที่4ค่ะพี่นี่ ดู ตรงเกตนะพี่นะตรงเกตเขาแบบนี้เลย นี่ ซูมให้ดูเนื้อกันแบบชัดที่เห็นเม็ดแร่ไหม สวยเลยนะพี่เก่ามากองค์นี้เก่ามาก รายการที่4ค่ะต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5ค่ะพี่นี่โอ้โห เอาไปเลี่ยมกรอบ พร้อมขึ้นคอเลยพี่ดู นะ วันนี้ได้มาน่ารัก30รายการนะคะพี่ นี่ เม็ดแรก รายการนี้รายการที่5ค่ะต่อไปรายการที่6ค่ะ ผิวแห้งแกร่งเลยอันเนี้ยผิวแห้งเหมือนกันนี่ รายการที่6ค่ะ รายการที่6นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเอาให้ชัวร์นะพี่นะส่งไปแล้วตีกลับมาอันนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ อันนี้ไม่น่ารักเลยเพราะว่าทุกกล่องมีค่าใช้จ่ายนะพี่นะทุกกล่องที่ส่งไปมีค่าใช้จ่ายนะคะพิจารณาให้ชอบดูให้ใช่ถ้าชอบรายการไหนพี่ๆจดหมายเลขไว้แล้วรีบโทรมาหาน้องได้เลยนะ อ่ะรายการนี้รายการที่6ค่ะต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นี่ อันนี้เหมือนแบบเนี่ยฐานเขาจะทีๆเนี่ยนะพี่ นี่ พิมพ์เหมือนอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะ แต่ถามว่าเก่าไหมเก่านะพี่ดู ด้านหลังค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะเริ่มมีแบบ เหงื่อเริ่มมาแล้วนะคะตอนหนาวก็หนาวจริงๆเขาบอกว่าหน้าฝนปีนี้ฝนน่าจะมาเยอะ ช่วงนี้เนาะสมัยเนี้ยคือต้องมีประกันชีวิตติดไว้จริงๆ น้องขออนุญาตพูดนอกเรื่องเนาะพี่ๆก็ชมพระไปด้วยนะคะแล้วก็ดู ตอนนี้ต้องมีประกันชีวิตติดไว้จริงๆเพราะว่าคือเคยไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐแล้วคือคนเยอะแล้วรอนานมาก คือแบบถ้าเจอเบี้ยประกันถูกๆนะน้องแนะนำเลยว่าต้องทำติดไว้บ้างนะคะ อ่ะรายการนี้ค่ะรายการที่8นี่เนื้อหานุบหนับเลยนะพี่นะองค์นี้เนื้อหานุบหนับเม็ดแร่นี่ เม็ดแร่พี่ดู นี่ มวลสารนะ อันนี้อาจจะแบบ ยังดู ใหม่ๆอยู่เนาะถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ถ้า ด้วยชอบค่ะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรรายการนี้รายการที่8ค่ะต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ ก็เอามาให้ชมนะคะได้มาแบบไหนก็ให้ชมหมดทุกรายการ รายการนี้เนี่ยเม็ดแรกเขาแบบสะท้อนขึ้นตาเลยนะพี่มองเห็นด้วยตาเนื้อเลยดูด้านหลังก็เป็นแบบนี้องค์นี้ก็เนื้อแปลกอยู่เนี่ยองค์เนี้ยเนื้อแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ย <laughs> มีองค์เดียวนะพี่นะนี่เนื้อแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลย โอ้โหเสียงท้องร้องได้ยินไหม <laughs> หิวข้าวแหละพอเปิดคลิปปุ๊บ หิวข้าวทำอะไรกินกันคะมื้อนี้ นี่ โอ้โหเม็ดแร่องค์นี้มีองค์เดียวนะคะพี่องค์เดียวจริงๆสวยค่ะ500ค่ะพี่รายการที่9ต่อไปรายการที่10องค์นี้เก่ามากพี่ดู เก่ามากสมเด็จเกศชโยเนาะนี่โอ้โห เอาไปเลี่ยมคล้องคอนี่น้องบอกเลยใครเห็นใครทัก ก่อนเขาจะทักพี่พี่ทักมาปิดพักกับน้องไปก่อนนะ ก่อนเขาจะทักพี่เนาะพี่เนาะอ่ะรายการนี้สวยค่ะพี่เก่าเก่าเลยพี่ดูดูโอ้โห โอ้โห ลองแขนตุงตุงตึงตึงเลยพี่นะ นี่ โอ้โห พี่ๆที่คอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้น่ารักมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะองค์นี้ค่ะแบ่ง500บาทเองพี่อ่ะ500บาทนี่ ด้านหลัง ปึก องค์เนี้ยปึกรายการนี้นะคะรายการที่10ค่ะใครไวใครได้รีบเลยพี่ ต่อไปรายการที่11นะคะ นี่รายการที่11โอ้โหผิวแตกลายงาแบบนี้เลยพี่ผิวแตกลายงาแบบนี้เลยนี่ เก่าไม่เก่าชมค่ะเก่าไม่เก่าเนาะ น้องอาจจะพูดภาษาพระไม่เป็นสักเท่าไหร่นะคะก็หมุนให้ดูรอบๆองค์เนี่ย รับหลายองค์ราคาคุยกันได้เนาะพี่น้องราคาคุยกันได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะ รีบโทรรีบทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ 0620890157 ค่ะองค์นี้องค์ที่11นะ EP ที่4ยามเย็นค่ะ EP ที่4ยามเย็นพี่จะได้ไม่งงเพราะว่ามันจะมี2 EP เวลาโทรมาเงี้ยงงไง นี่ รายการที่11นะ ต่อไปรายการขออนุญาตมาไวไปไวเลยเนาะพี่น้องจะได้ไม่เสียเวลาอะ รายการที่12ค่ะนี่อกแตกนิดนึงนะพี่นะนี่ ก็มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้ได้มาแบบไหนก็ไปแบบนั้นไม่มีการซ่อมไม่มีการเสริมนะคะพี่ได้มาแบบไหนไปแบบนั้นเราซื้อขายกันด้วยความจริงใจส่วนแท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะคะพี่นะ ก็ถ้าชอบเนาะ มาปิดพระกับน้องไปได้ แต่การันตีค่ะว่าเป็นพระบ้านแท้ๆพระราคานี้ไม่มีประกันให้นะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยเนาะ ก่อนจะปิดพระชมไม่ชอบดูไว้ใช่ดูตำหนิ ต่างๆของพี่ๆพิจารณาได้เลยนะคะประกอบภาพกันไปได้เลย อ่ะรายการนี้500ค่ะรายการที่12รายการที่13นะคะรายการที่13นี้ค่ะ ผิวแบบนี้เลยนะใบหูยานยาวแบบนี้เลยพี่ นี่ ด้านหลังค่ะเป็นเส้นๆเส้นๆแบบนี้ รายการที่13เนาะรายการนี้ ต่อไปรายการที่14ค่ะผิวแห้งๆเช่นกันค่ะมาไวไปไวทั้งต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้รายการนี้เหมือนจะมีปกโพนะพี่นะเนี่ย มันจะมีเม็ดโพปกโพใบโพอยู่นี่ดู เห็นไหม รายการที่14ค่ะ ถึงยุคหรือไม่ถึงยุคพี่พิจารณาได้เลยนะคะ ส่วนแท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเจอของดีมีราคาขอร้องอย่าต่อน้องเลยเนาะพี่เนาะเจอของดีมีราคาขอร้องว่าอย่าต่อรองกันเยอะเลยนะพี่นะเนาะ แบ่งปันกันนะคะอ่ะรายการนี้น้องเอา500บาทเช่นกันค่ะใครไวใครได้นะคะต่อไปรายการที่15ค่ะ อ่ะรายการที่15ค่ะผิวแห้งๆแบบนี้เช่นกันนะคะผิวเนื้อนวลแบบนี้เลยสวยๆอันนี้ผิวแห้งนะ ผิวแห้งๆเนี่ยดู นี่ ด้านหลังค่ะ รายการที่15ค่ะต่อไปรายการที่16นะคะนี่ มาไวไปไวขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะนี่ อันนี้มีความบิ่นนะแต่ว่าเขาน้องได้มาแบบนี้ก็คือเนี่ยไม่ได้เสียหายใดๆนะคะพี่ตามสภาพ การเก็บรักษาเนาะนี่ โอ้โหองค์นี้ เก่าๆเลยพี่ดูเกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยสวยนะพี่นะองค์นี้ก็สวยเหมือนกันนะโอ้โหถ้าใครได้ชุดนี้ไปน้องบอกเลยว่าทั้งชุด จริงๆตาแตกสวยมากจึ้งปึ้ง เนาะจึ้งปึ้งเลยองค์นี้จึ้งปึ้งทุกองค์อ่ะ รายการนี้รายการที่16ค่ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ รายการที่17นะพี่นะองค์นี้นะนี่ พระสมเด็จนะคะไปเลี่ยมกรอบของคอสวยทุกรายการเลยพี่ ยิ่งเก่ายิ่งปึกยิ่งสวยมันดูขลังมันดูมีมนต์ขลังจริงๆนะ ทุกวันนี้นะเวลาไปไหนเห็นใครคล้องพระมองแต่สร้อยมองแต่พระ <laughs> ไม่ได้มองสร้อยนะมองพระข้างในที่คล้อง รายการนี้นะ การันตีค่ะพระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนนะไม่มีบิดผิวน้องไม่ได้น้องเป็นมิตรแบบมิตรภาพนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพนะพี่นะน้องเป็นมิตรแบบมิตรภาพไม่ใช่มิจฉาชีพรายการนี้รายการที่17ค่ะต่อไปรายการที่18นะคะนี่ รายการที่18พี่ อาจจะยังไม่ถูกใจพี่ๆหลายๆท่านไม่เป็นไรนะคะก็พิจารณาดูมีทั้งกระดานนี้มี30องค์เผื่อถูกใจองค์ไหนสักองค์ก็โทรมาได้นะพี่นะ ถูกใจองค์ไหนสักหนึ่งองค์ก็โทรมาได้เลย น้องไม่ยัดเยียดให้ใครอยู่แล้วเอาที่พี่ชอบเลยเนาะพี่เนาะอ่ะ นี่ด้านหลัง ส่วนพี่ๆท่านใดนะคะที่เก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตนะพี่นะบวกเพิ่ม50บาทจากยอดแล้วถ้าสั่งไปแล้วรบกวนรับพัสดุน้องนิดนึงนะ แกะพัสดุดูได้เลยนะคะพี่ว่าของด้านในใช่พระเครื่องจริงๆไหมเพราะว่าน้องไม่เคยบิดผิวนะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่19ค่ะรายการที่19นะแถวนี้เก่าๆคราบกรุแบบสวยเลยพี่แถวนี้นะ แถวนี้ทั้งแถวคราบกรุสวยๆเลยนี่รายการที่19มีประมาณ4องค์อะพี่เนี่ยคราบกรุเก่าๆแบบเนี้ย พี่ดูนะพี่ชมนะรายการนี้รายการที่19 19ต่อไป20ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเนี่ยเดี๋ยวน้องจะซูมให้ดูเนี่ยโอ้โหเนี่ย คราบกรุปึกๆเลยพี่ดู เนี่ยโอ้โห แจมโป้500ค่ะเอา500รายการที่20ค่ะ นี่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เขาจะดูเงาๆนิดนึงแต่ว่าคราบกุเขาก็คือแบบเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะพี่นะ สวยค่ะพี่เก่าถึงยุคเลยรายการนี้รายการที่20 ขอรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์น้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยค่ะ 0620890157 นะ EP นะ EP <laughs> นี้นะคะเป็น EP ยามเย็นนะคะพี่ๆ EP ยามเย็น EP ที่ 4 ครั้งที่ 4 เนาะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่ 23 ค่ะ นี่ คราบกุผิวแห้งๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะใครที่ชมมาถึงนาทีนี้นะคะน้องอย่าลืมน้องฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจคลิปไว้ด้วยเนาะพี่เนาะ นี่ เก่าเลยพี่องค์นี้เนาะ รายการที่21ค่ะ โอ้โหดู คราบกรุเก่าๆปึ๊กๆเลยพี่ดู นี่ต่อไปค่ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่22ค่ะ22เหมือนกันเนาะนี่ มันอาจจะบิ่นไปบ้างนะคะพี่นะอาจจะบิ่นไปบ้างนี่ดู ตามสภาพการเก็บรักษานะพี่นะ องค์นี้องค์ที่22ต่อไปองค์ที่23ค่ะ องค์นี้นี่แปลกตาเนาะ ด้านหลัง นี่23ค่ะพี่โอ้โหองค์นี้แบบสง่าเด่นชัดมากเลยดู เกศทะลุซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ องค์นี้ค่ะองค์ที่23ค่ะ ต่อไปค่ะองค์ที่24ค่ะ มาไวไปไวเลยนะพี่นะมาไวไปไวพิจารณากันให้ชอบถ้าชอบองค์ไหนก็แคปรูปภาพจดหมายเลขมาโทรหาน้องที่ 0620890157 หรือ แอดไลน์น้องมาได้เลยนะใครไม่มีไลน์นี่เสียดายมากเลยเวลาปิดพระจะได้ส่งรูปภาพกันก่อนเนาะ <coughs> พี่ๆจะได้ confirm กัน องค์นี้นะคะพี่องค์ที่24ค่ะ องค์ที่24รายการนี้ค่ะ ต่อไปค่ะองค์ที่25ค่ะ น้องส่งของไปรษณีย์นะคะพี่ๆองค์ที่25ค่ะพี่นี่ ด้านหลัง องค์ที่25นะคะ ต่อไปองค์ที่26ค่ะ องค์ที่26ค่ะแคปรูปภาพได้เลยนะคะต่อไปองค์ที่27นะคะถ้าชอบองค์ไหนก็แคปรูปภาพมาถ้าไม่ชอบยังไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะ องค์ที่27ค่ะ นี่ ด้านหลังค่ะสวยค่ะพี่นี่ ต่อไปค่ะพี่องค์ที่28ค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปองค์ที่29ค่ะ เก่าๆเลยเนาะพี่เนาะมาไวไปไวนะ พระสมเด็จนี่ คือทุกอย่างมันฟ้องอยู่แล้วว่าเขาสวยทุกองค์อะแต่ว่าคือเนื้อหาเขาจะแตกต่างกันออกไปเนาะพี่เนาะ องค์ที่30นะคะ เอ้ยองค์ที่29ค่ะองค์ที่30ค่ะ นี่ ต่อไปค่ะพี่องค์ที่31จะเป็นตะกรุดค่ะตะกรุด31กับ32นี่เนาะนี่มี2ดอกเอาดอกแรกก่อน ตะกรุดเอา300พี่ตะกรุดเอา300เนาะนี่ เผื่อใครชอบนะคะมี2ดอกดอกละ300ค่ะ แล้วก็เม็ดอมค่ะพี่เป็นเม็ดอม นี่เม็ดอมสีดำมี2เม็ดนะคะใครรับคู่นี้น้องแบ่งให้ราคาเบาๆ ทักมาได้เลย ต่อไปค่ะพี่ เป็นพระ พุทธกวักห้าเหลี่ยมแบบนี้ถ้าน้องพูดผิดขออภัยด้วยนะคะพี่เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะ500ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ นี่ พระปิดตาค่ะองค์นี้ องค์สุดท้ายค่ะพี่ปิดขอปิดด้วยหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้สวยมาก องค์นี้สวยมากค่ะพี่ชม นี่เล่นแสงผิวเงาเงาเนี่ยตรงนี้เหมือนเขาจะเป็นสีทองทองนะคะพี่ไม่ได้ทองจ๋าแต่แบบ ท่านมองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยพี่ดู นี่ จมูกปากตานะคะ พี่ดูใบหูใบหน้าเนาะ นี่ คอล่องคอนะคะ คางเป็นแบบนี้นะ องค์นี้ค่ะมีองค์เดียวนะคะ นี่เลยใบหูอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ พี่ดูเส้นสังคตินะคะเรียงลงมาแบบนี้เลย มือรองนั่งนะคะ พี่ดู หลวงพ่อเงินองค์นี้สวยค่ะ พี่ดูผิว นี่ มีไว้สักองค์ เอาไปคล้องคอได้เลยนะพี่นะใต้ก้นนะคะ พี่มีรอยตะไบแบบนี้นี่พี่ดูสีทองเล่นแสงแบบนี้เลยนะ อ่ะรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่900 บาทค่ะ พี่องค์นี้น้องขอ900 บาทนะ9ใบแดงนะคะ พี่9ใบแดงค่ะ สวยค่ะ พี่องค์นี้สวยแน่นอนค่ะ การันตีเลย ตรงปกแน่นอนค่ะพี่ชม ขอ9ใบแดงค่ะ ต่อรองได้นิดนึงนะคะ ขอเปิดที่9ใบแดงเพราะว่าสวยมากองค์นี้ นี่ดู อ่ะ ใครไวใครได้นะคะ วันนี้ก็มีมาให้ชมเพียง1ชุดเพียงเท่านี้ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบพระองค์ไหนรายการใดอย่าลืมติดต่อน้องมาได้ที่ 0620890157 เนาะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาให้ชม1ชุดเพียงเท่านี้ โอ้โห โทรศัพท์ร้อนมาก แอดไลน์นะคะ ช่องทางการติดต่อนี่เลย 0620890157 นะจ๊ะพี่จ๋า น้องโบว์บารมีพระเครื่อง standby รอรับสายพี่ๆอยู่ ถ้ารับสายช้าต้องขออภัยด้วยบางทีอาจจะติดสายอยู่นะคะ ก็ทิ้งข้อความหรือเดี๋ยวน้องโทรกลับละกันเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ